3, 2, 1.
สวัสดีค่ะ สุภาพรรัตนนิชานนะคะ อายุเข้า 57 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รับราชการนะคะ ปัญหาที่เห็นชัดๆ ก็ริ้วรอยใต้ตานะคะ อายุเริ่มมาก ริ้วรอยตรงนี้ก็เริ่มมาไอ้เราก็ไม่อยากจะแก่นะคะ ก็อยากจะหน้าเด็กก็เลยอยากจะมาเติมเต็มตรงนี้เพื่อที่จะได้ดูหน้าเด็กขึ้นนะคะ
มาดูปัญหาถ้าจะให้ดูชัดๆนะคะ ก็จะเห็นว่าปัญหาหลักๆคือร่องลึกที่อยู่ใต้ตา หรือสิ่งที่เราเรียกว่า tear trough นะคะ ก็คือร่องใต้ตานะคะ เป็นสามเหลี่ยมอันแรกเนาะ อันที่สองนะคะก็คือด้าน lateral นะคะ ด้านตาด้านข้างที่มันก็drop หายไปนะคะ และอันที่3นะคะก็คือถุงใต้ตาที่มัน protrude หรือมันยื่นออกมานะคะฟิลเลอร์จะทำหน้าที่ในการเติมเต็มร่องลึก แต่ในส่วนนูนเราจะไม่ยุ่งกับมัน แต่เราจะ blend เหมือนเอาทรายไปถมพื้นที่นะคะ ให้ดูเรียบเนียนให้ดูกลืนกันมากที่สุด เหมือนเป็นศิลปะที่ดูสวยขึ้น วันนี้เราจะใช้เป็นตัว Restylane Vitalite นะคะ เป็น skin booster นะคะ ก็คือตัวที่โมเลกุลเล็กที่สุดนะคะ ตัวที่กุ้งใช้จะเป็นรุ่นใหม่ก็คือรุ่นที่มีลิโดเคนมันจะมียาชาผสมอยู่ ฉะนั้นเวลาฉีดคนไข้จะรู้สึกแค่จึกแรก หลังจากนั้นก็จะสบายๆไม่ค่อยเจ็บแล้วนะคะ วิธีการทดสอบปกติถ้าคนไข้สามารถขอแกะดูต่อหน้าได้เลยนะคะ จะมาในกล่องที่ซีลนะคะ ด้วยสติกเกอร์ของบริษัทนะคะ มีสติกเกอร์สคบนำเข้าอย่างถูกต้องนะคะ และสามารถตรวจเช็คเลขล็อตได้นะคะ ที่สติกเกอร์นะคะ และที่กล่องและใน syringe นะคะ คนไข้สามารถขอกล่องตัวนี้กลับบ้านไปทุกครั้งตั้งแต่หลังฉีดได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหลังฉีดตาด้านซ้ายคุณแม่จะเปลี่ยนไปยังไงค่ะ มันดูตื้นขึ้น ดู smooth ขึ้น
ใช่
ดู soft ขึ้นด้านข้างเห็นไหมคะ
อือฮึ
มันโบตรงนี้มันเต็มขึ้น tear trough อุ้ยเหมือนมันตื้นหายไป
อืม
จริงๆมัน eye bag กุ้งช่วยอะไรไม่ได้อย่างที่กุ้งบอกนะคะ คือถุงใต้ตา แต่ข้างล่างเนี่ยดูหายไปชัดเจนมากๆเลย จะเห็นว่าถุงใต้ตาเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมค่ะคุณแม่ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือร่องลึกใต้ตาที่มันลึกมากๆเป็นครึ่งเสี้ยวพระจันทร์เนี่ย มันดูตื้นขึ้นแล้วตาข้างนี้ดู soft ขึ้น ลองยิ้มสิคะ มีก้อนไหมคะ ไม่เป็นก้อน ความดีของ Restylane แล้วก็เทคนิคที่กุ้งฉีดเนี่ยคือไม่เป็นก้อนฉีดแล้วดูสบาย ยิ้มบางคนเนี่ยเคยไปฉีดมาแล้วมีปัญหาคือยิ้มแล้วเป็นก้อน เห็นเป็นก้อนฟิลเลอร์ขึ้นมาแต่ตัวเนี้ยยิ้มแล้วก็ยังรู้สึก smooth เหมือนไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์มาแต่ว่าเหมือนแบบอยู่ๆใต้ตาข้างเนี้ยก็อายุหายไป10 ปี
หลังจากที่ได้ฉีดฟิลเลอร์เข้าไปนะคะแทบไม่รู้สึกเลยค่ะ ไม่เจ็บแล้วก็คุณหมอมือเบามาก หน้าเด็กไป10 ปีเลยค่ะ แบบโอ้โหแบบมหัศจรรย์สำหรับคนที่มีปัญหาร่องตานะคะ มีปัญหาร่องตาลึกแล้วก็มีริ้วรอยอย่างนี้นะคะ อยากจะให้มาที่นี่นะคะ KornvikkaClinic ค่ะ เพราะว่าที่ KornvikkaClinic มีคุณหมอที่เชี่ยวชาญนะคะ และใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสามารถตรวจสอบได้นะคะ ก็อยากให้มาเพราะว่าคลินิกนี้เป็นคลินิกของคนโคราชเรามาเติมสวยด้วยกันค่ะ รับรองสวยค่ะ